ถึงเวลาแล้วฮะที่จะได้ไปปาร์ตี้ดินเนอร์สุดหรูนะกับชุดสีทองในค่ำคืนนี้ครบรอบ 3 ปี KINGMEMBER นะฮะครับสดชื่น
ดินเนอร์หรูหาอะไรกลางป่า
สดชื่น สดชื่นไหนดูรอยยิ้มใหม่ครับ
ไง ว้าว แล้วเราสวยจังเลย
เปิดประทุนเลยเหรอ
อะไร <laughs> มึงเจอกูแน่ ซอเกาอินดี้สวัสดีแม่เอาบางโปรงกรุ๊ปเคลียร์ครับวันนี้ผมดอตุงปั๊กนะฮะก็วันนี้ก็จะเป็นรายการนำเสนอนะฮะเป็นคลิปแกล้งสาวในออฟฟิศนะฮะในบริษัทของเครือ KINGMEMBER ของเราสถานที่ก็จะจัดอยู่บริเวณนี้นะฮะส่วนน้ำตรงนี้นะตรงนี้ก็จะเป็นคลองเป็นอ่างเก็บน้ำนะฮะของหมู่บ้านเราก็ขออนุญาตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ตรงนี้เราก็จะเป็นที่ปล่อยปลามึงว่าลึกไหมอันนี้เป็น buddy ส่วนตัวนะฮะเดี๋ยวจะลองลงไปดูกันนะครับ ป้ามีปิงไหม ไม่มีปิงไม่มีปิงก็ลงทุนนิดหน่อยฮะครับก็ นะครับจะประมาณนี้ก็ไม่ลึกมากนะครับก็พอดีพอดีนะครับ ก็ไม่ลึกมากถือว่าโอเคถือว่าเป็นสถานที่ที่ work มากครับสำหรับการจัดรายการในครั้งนี้
ชูชกเป็นไงพี่
ชูชกไงวะ
อย่างนี้
ไม่ลึกมากนะครับไม่ลึกมาก เหี้ย ไอ้ ว่าแล้วไง เจอกู เจอกู
เฮ้ยเดี๋ยวมึง
มึงอย่าเข้ามาใกล้ สวัสดีดีสวัสดีครับวันนี้กับผมนะฮะดอตุงปั๊กตอนนี้อยู่กับบอสใหญ่นะฮะบอสนุนะครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับ
ตอนนี้นะฮะก็จะเป็นคอนเทนต์แรกแล้วกันเป็นคอนเทนต์การแกล้งสาวๆในออฟฟิศนะฮะของ KINGMEMBER
ทีมงาน
นะครับทีมงาน King Member นะครับในวันนี้นะฮะตอนนี้ก็กำลังแต่งหน้าอยู่ทางออฟฟิศทางฝั่งนู้นตอนนี้พวกเราก็
เบอร์ ได้ยินข่าวว่าเช่าชุดมาหลักหมื่น
หลักหมื่นครับ
ซอใหญ่เรามันเช่าชุดโอ้แพงนะเช่าชุดแพงนะถ้ามันจะโดนด่าไหมวะเนี่ยคือแบบนี้ครับเราวางแผนกันไว้เราจะพาสาวๆไปแกล้งนะเราบอกว่าเราจะจัดงานชุดอะไรนะงาน
10,000อีหลีเลย งานราตรีหรู
ราตรีหรูใต้ดินเนอร์ใต้แสงเทียน
อ่าฮะ ชุดสีทองด้วยฮะ
โรงแรมหรู
โรงแรมชื่อโรงแรมอะไรครับ
เดอะซีคันที่
เดอะซีกันที่
เดอะซีคันที่เป็นโรงแรมใหม่
โรงแรมใหม่เหรอฮะ
อยู่เฉลิมพระเกียรติอยู่บ้านถาวร
โอ้โอ้โอ้ เดอะซีนี่มันย่อมาจากอะไรครับ
เดอะซีก็คืออะไรซีทะเล
ซีทะเลเหรอฮะ
ซี The Sea ทะเล
อ้าว โอ้แล้วคันที่เหรอครับ
คันที่ก็คือแบบบ้านนอกบ้านนอกอีสานประมาณนี้
อ๋อแล้วเดอะซีคันที่นี่ชื่อเต็มย่อมาจากแปลว่าจากอะไรครับ
ทะเลบ้านนอกครับผม
ทะเลบ้านนอกโอ้คิดว่าเดเลนขีดตมแท้แล้วเนี่ย
อ้าว ทะเลบ้านนอกไงเดอะซี
โอเคจัดเต็มเลย
จัดเต็มระบบครับวันนี้ครับ
นะมีอาหารเครื่องดื่มพร้อมอย่างเช่น
มีพร้อมครับมีพร้อมครับทุกอย่างแล้วก็
ไวน์สเต็ก
มีครับมีไวน์นี่ครับไวน์
ไวน์
ไวน์ขาวไวน์ขาว
ว้ายอันนี้ว้ายแล้วครับผม
ไวน์ขาวนะ
นะแล้วส่วนก็จะเป็นเนื้อโคขุน
โคขุนก็โคชาวบ้านนั่นแหละครับผม <laughs> เรา
โคขุน เอาเหรอ <laughs> นะฮะ
จะไม่ไปโรงแรมนะครับแล้วมาดูที่ว่าใส่ชุดราตรีหรูๆไปนั่งกินข้าวอยู่แบบบ้านนอกแบบทุ่งนาอะไรทุ่งนาปลาเผาเนี่ย
มีโต๊ะจีนไหม มีโต๊ะจีนไหม
โต๊ะจีนมีหรือเปล่าเอ้ยไม่มีนี่
โอ้
มันเป็นอะไรนะ
เอาไหนบอสมาจัดเต็มให้ไม่มีเหรอครับ
ไม่มีครับเป็นกองฟางครับผม
โอ้รีสอร์ทติดโรงแรมนี่ก็ไม่มี
ไม่มีครับผมลงทุนประมาณ 8,000 ครับ สำหรับงานราตรีงานนี้เป็นงานที่ลงทุนถูกที่สุด
ใช่ครับแต่รู้สึกว่าสาวๆในออฟฟิศ
จัดเต็ม
ลงทุนกันหนักมากเลยนะฮะ
เฉพาะค่าชุดมันก็มากกว่าไองานเราจัดมั้งนี่วะเฉพาะค่าชุดก็หลายหมื่นนะเนี่ย
ค่าชุดนี่เช่ามาไม่เท่าไหร่ครับแต่ถ้าลงขี้ตมไปเนี่ยต้องซื้อเขานะครับ
ดูแล้ว
เดี๋ยวไปสัมภาษณ์สาวๆทีมงานKINGMEMBER
ไปเลย
นะครับ
เดี๋ยวภาพหน่อยเดี๋ยวคน
ต้องเปิดทางไหนวะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะฮะ ในส่วนของบริษัทของเรานะครับเดี๋ยวตามผมมา
ค่ะทำไมอ่ะ
เนี่ยฮะนี่คือซอหลินนะครับซอใหญ่วันนี้จัดหนักจัดเต็มครับชุดราตรีหรูเนี่ยฮะเช่ามาบอกว่าราคาเช่าอาจจะไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเสียหายไปต้องซื้อนะฮะ 10,000 บาทนะครับส่วนทางฝั่งนู้นก็จะเป็นนะฮะช่างแต่งหน้าอันนี้ก็คือจ้างมาเป็นพิเศษสาวในออฟฟิศทุกคนของ
ใช่ค่ะ
KINGMEMBER
ต้องปัง
ต้องปังค่ะ
ใช่
เดี๋ยวบอสเป็นคนที่อายครับเดี๋ยวมาดูทางนี้ด้านนี้
ไปทางอื่น
โอ้ฝั่งนี้ก็มีครับนี่น้องอายนะฮะเมื่อวานรู้สึกว่าบวกเยอะนะครับ อันนี้ใครอ่ะ เฮียตึงปีแม่นางเฮียตึงปีนะฮะอันนี้ถามจริงครับหน้าสดหรือหน้าศพครับ
น่าสมค่ะ
หน้าศพอ๋ออย่าพูดมากไม่ได้นะครับเดี๋ยวตีนกาขึ้นหน้านะครับส่วนทางนี้ก็จะเป็นแม่นางเหอเบอรี่นะฮะเป็นไงฮะมีความรู้สึกไงครับที่จะได้ไปดินเนอร์ใต้แสงเทียนในค่ำคืนนี้ครับชุดราตรีสีทองเดี๋ยวถามแม่นางเฮียตึงปีก่อนนะฮะ
ใช่ค่ะ โอ้ยชื่อดีๆกว่านี้ไม่มีเหรอ
หลีเกี่ยวหวดก็ได้ครับผมขอสัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยครับ
รู้สึกดีค่ะเป็นเกียรติมากค่ะ
รู้สึกดีรู้สึกดีมากรู้สึกดีเหมือนโดนเปิดซิงครั้งแรกนะฮะ
พี่หยงมันยิ้มไม่ได้ว่า
อ๋อยิ้มไม่ได้นะฮะแต่งหน้าศพได้ไหมฮะ
แต่งได้ค่ะแต่งได้หมดเลย
แต่งได้เนาะที่นั่งอยู่สองคนนี้ก็ศพทั้งนั้นนะครับฝากร้านฝั่งในทางนี้หน่อยครับฝาก
ใช่ ฝากร้านนะคะก็ฝากติดตามนะคะในแฟนเพจ Facebook นะคะช่างแต่งหน้าบุรีรัมย์ by แยมมี่นะคะหรือว่าทาง Facebook ส่วนตัวนะคะแยมมี่โอค่ะ IG ก็ได้นะคะแยมมี่ _makeup ค่ะฝากติดตามผลงานด้วยค่ะ
ร้านเดียวกันใช่ไหมฮะ
ด้านในแยกกัน
อ๋อด้านในแยกกันอยู่ถึงว่าแยกวงเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ด้วยฮะเดี๋ยวมาสัมภาษณ์น้องอายฮะน้องอายเมื่อคืนนี้
เป็นไงบ้างเมื่อคืน
บวกหลักแสนนะครับบวกไปหลักแสนนะฮะไปเล่นไฮโลมานะครับบวกมาหลักแสนเดี๋ยวมาฟังน้องอายถ่ายทอดความรู้สึกออกมาครับ เนี่ยไม่เอาอะไรเลยแล้วมันบวกเอาแล้วก็ช่างแต่งหน้าอีกหนึ่งท่านน่าจะคนละร้านจากทางฝั่งนู้นเนาะนะฮะชื่อ
ร้านเดียวกันค่ะ
อ๋อร้านเดียวกันเอ้าอะไรวะชื่ออะไรนะครับ
ชื่อโอปอค่ะ
ชื่อโอปอนะฮะมีแฟนหรือยังฮะ
ยังค่ะ
ยังไม่มีเนาะสมน้ำหน้าเกิดมาขี้เหร่นะครับนะฮะ สัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยครับรู้สึกยังไงฮะน้องรถครับ
รู้สึกแปลก
รู้สึกแปลกๆบอส
ๆมันต้องมีอะไรแน่ๆเลย ใครแกล้งคืนนี้นะคะ
ไม่มีฮะไม่มีการแกล้งแน่นอนครับ
ระวังนะคะ ชุดเช่ามาแพงนะคะ
ทุกสิ่ง เรื่องนี้ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่บอสนะครับพวกเราไม่เกี่ยวนะครับรออีกสักพักหนึ่งนะให้น้องๆสาวๆก็แต่งตัวกันเสร็จแล้วก็เราก็จะเดินทางในเย็นนี้นะครับเดี๋ยวเราคอยติดตามแล้วกันนะครับตอนต่อไปครับ ถึงเวลาแล้วฮะที่จะได้ไปปาร์ตี้ดินเนอร์สุดหรูนะกับชุดสีทองในค่ำคืนนี้ครบรอบ 3 ปี KINGMEMBER นะฮะส่วนสาวๆก็รออยู่ด้านในแล้วนะฮะหลายๆท่านก็อาจจะแต่งเต็มกันมาเป็นพิเศษโดยเฉพาะนี่ซอใหญ่ฮะซอหลินครับซอหลินขอเสียงหน่อยแล้ว เหมือนไม่ดีใจเลยว่ะเหมือนแบบร้อนๆไงไม่รู้เลยว่ะ
รถไม่มีแอร์ช่วยแก้ไขด้วยค่ะ
แจ้ง รถไม่มีแอร์เหรอเจ๊เปิดหน้าต่างด้านข้างได้เลยนะฮะ โคตรเย็นเลยสัส นะฮะตอนนี้ก็อยู่กับบอสนุนะฮะประธานการจัดการนะฮะในค่ำคืนนี้พร้อมมาด้วยกับ
นี่ครับผม
ซอลินนะฮะวันนี้
วันนี้เราจะไปกินของไฮโซ
เฉพาะชุดนี่ก็10,000 กว่าบาทนะฮะ10,000 กว่าบาทครับเดี๋ยวคอยดูตอนกลับบ้านจะ
เราจะเปลี่ยนบรรยากาศกินข้าวมากกินแต่ก้อยเนื้อ
เตรียม ทิปไปเยอะ
กินแต่ก้อยเนื้อนะฮะวันนี้โรงแรมเราก็สั่งก้อยเนื้อไปนะครับ โอ้หลายคนก็ก้มหน้าก้มตานะครับขนาดมาดินเนอร์ยังก้มหน้าก้มตานะครับขายของนะครับขายของออนไลน์ นะฮะ
ครับ อ๋อครับผมครับผมเดี๋ยวคุยว่าไงครับพี่เปลี่ยนแปลงสถานที่ เป็นไรครับผม อ๋อ ครับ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  โอเคครับผมได้ครับ ครับ เอาเว้ย
เปลี่ยนแผนเหรอบอส
เปลี่ยนแผน
โอ้นี่ไปโรงแรมใหม่เลย
หน้าเขียวหมด
หน้าตาทุกคนสดชื่น เห็นเริ่มมีรอยยิ้ม เห็นยิ้มได้
เดี๋ยวพาไปฉลองต่อที่ทันเดอร์เลส
โอเคโอเค โอ้สงสัยโรงแรมใหม่ตรงพนมรุ้งแน่เลย
10 ดาวอ่ะ
10 ดาวเลย
ไม่ใช่5 ดาว
อ๋อ
10 ดาวเปิดอยู่ใจเมือง
ต้องเป็น โรงแรมตรงนั้นแน่เลยที่สร้างใหม่ตรงตีนเขาพนมรุ้งหรูๆน่ะ แน่น่ะแท้ หิวเหรอครับ
ใช่อยากกินสเต็ก
หิวเป็นตะคีแล้วครับตอนนี้วะ
เต็ก เต็ก
ฮัลโหลลูกพี่ผมใกล้ถึงแล้วลูกพี่ลูกพี่ตรงไหนนี่ เดี๋ยวอีกปีตนับนาทีตอนเลยครับตอนเลย รถสำรองนะเป็นรถปบทุนหรือรถไร รถปบทุนโอเคสำรองไว้นะลูกพี่ ตอนนี้ผมถึงทางเข้าแล้วครับเนี่ย โอเคโอเคครับผม ครับครับ โอ้เข้าได้เหรอโอ้ยรถตู้มันเข้าไม่ได้นะนี่รถมันต่ำเลยโอ้ยทางนี้ทางไหนนี่
โรงแรมหาอะไร
โหครับ โรงแรมมันอยู่ตรงไหนครับเนี่ย
โรงแรมอะไรทางนี้วะ
ทางมันไปไม่ได้ เดี๋ยวเราต้องจอดรถนี่
อยู่แล้วมีอะไรลงท้องก่อนไหม
ฮะ นี่ไงเบียร์ได้ไหม ซ้อนลงมาก่อน เดี๋ยวเขาจะเอารถมาเปลี่ยน
เอาลงมาสิ
มาลงก่อนครับลงก่อนครับทุกคน ซอรู้สึกไงครับผมเดี๋ยวซอรอสักครู่นะครับเดี๋ยวจะมีรถมาสลับให้ครับผม หิวซอหิวนะครับ ตอนนี้จะเป็นลมแล้วใช่ไหมครับสดชื่น
ดินเนอร์หรูหาอะไรกับ
สดชื่น สดชื่นไหนดูรอยยิ้มใหม่ครับเนี่ยสาวๆเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวจะมีรถเปิดประทุนฟอร์เล้งนะครับตอนนี้รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งฮัลโหลครับเสีย มีรถมาเปลี่ยนแล้วใช่ไหมครับครับผมครับผมรถทั้งหมดกี่คันครับ อ๋อโอเคได้ครับผมได้ครับได้ครับ โอ้โหสุดๆเลยครับเหนื่อยใจมากๆเลยครับเนี่ยทางจะเข้าไม่ได้ในโรงแรมจะเข้าไงกันครับ
เฮ้ยรถ
ฮัลโหลครับเสีย ครับผม ถึงหรือยังฮะ อ๋อ ถึงแล้วใช่ไหมครับ โอเคขอบคุณมากครับสำหรับเดินทางครับผมโอ้ ครับผมครับผม ขอบคุณมากๆครับ
ว้าว รถเราสวยจังเลย
เปิดประทุนเลยเหรอ เลี้ยวพอดีเลยครับ
อะไร <laughs> มึงเจอกูแน่ ครับเป็นอยู่ดิ เป็นอยู่นะ เลย เลย อย่าไป ย่างได้สักหน่อยสิ ไปเลยไปเลยไม่ต้องห่วงฉัน ปล่อยกูเปล่า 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 เพื่อนเอ้ยเพื่อน เอ้ยเพื่อน จุ๊บจุ๊บจุ๊บ ระวังหูออกนะจ๊ะนั่งกันดีๆ
ไปในมีหน้ากูมั่งเด้อ
เฮ้ อยากบอกว่าทางเหลือใกล้ๆเอง นู่นตรงนู่น
ฮัลโหล นี่แหละครับ คันที่สุดๆครับผม The Sea เนี่ยครับทะเลคลองสองครับแล้วก็คันที่ดูครับรอบๆครับคันที่ฮะ ยอดครับผม Welcome Welcome ทุกคนเชิญครับ Welcome ครับผม
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ The Sea Country Club ครับผม
โอ้โห ดูดิเจ้าคนจัดเต็มระบบ
เนี่ยใช่
ดูหน้าดูชุดด้วยครับแต่ละคนครับ
ยอดเลยครับ
อ่า
ไอ้มอไซค์ไปไหนล่ะ ครับ แล้วเราก็มาถึงสถานที่นะฮะที่จัดปาร์ตี้นะฮะ3 ปี member นะ KINGMEMBER นะครับวันนี้ก็นะฮะสาวๆก็ได้เตรียมพร้อมที่จะทำอาหารกินนะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์นะครับสาวๆแต่ละท่านกันนะครับนะฮะรู้สึกยังไงบ้างครับกับปาร์ตี้ครั้งนี้ครับ
โอเคค่ะชอบค่ะ หนูสวยไหม
สวยค่ะ
โอเคค่ะ
สวยฮะเมื่อคืนบวกเท่าไหร่คะ นะวันนี้สามีมาไหมฮะ
หนูสวยไหม หนูไม่มีสามีค่ะหนูโสด
ไม่มีหนูโสดนะโสดน้ำหน้าสาธุสาธุดีนะ
คลองสองไง
มาฮะใครจะโอ้นี่ฮะเดี๋ยวฮะซอครับซอครับผม
คลองสองไงตรงที่มันเป็น สายนี่แหละ
ต้องซอเลยครับผม ซอหลินครับ
มันกำลังถ่ายคลิปทำงานอยู่
ขอสัมภาษณ์ความรู้สึกนะฮะ
ความรู้สึกเหรอ
ครับผมเอาจากใจเลยฮะไม่ต้องอายบอสครับ
ไม่รู้จะอธิบายยังไง
ไม่รู้จะอธิบายยังไงหมายถึงว่าซาบซึ้ง
ยาดองเลยเหรอ ไม่กิน
ยาดองยาดองครับผม
ในสิ่งที่บอสให้ใช่ไหมฮะ
ไม่รู้จะอธิบายยังไงกับ
ที่รักครับ ยาดองครับ
ชุดแล้วก็หน้าผมที่แต่งมา
เอาอันนี้หน่อยครับเป๊กหน่อยครับนิดนึง
สักนิดหนึ่งครับไม่ต้องอายเป็นไวน์แดงจาก
ไวแดง
ออสเตรเลียครับหมักด้วยขี้บัว
ได้ไม่เชื่ออู้ใหม่
นะฮะ
ถอนอ๋อ
เชียร์เดนเนอร์สุดหรู
เชียร์เนะฮะก็
ดูจากหน้าก็รู้ว่ารู้สึกยังไง
รู้สึกยังไงรู้สึกดีมากเลยนะ
ดูจากยิ้มดิ
นะทรงผมนมหน้าเนี่ยฮะในวันนี้ทำมาทั้งหมดเท่าไหร่ฮะ ไม่ต้องอายครับนิดหน่อยใช่ไหม
น้ำตาจะไหลน้ำตาจะไหลซึ้ง
น้ำตาจะไหลซึ้งนะ
หัวเราะทั้งน้ำตา ชุด5,000
ชุด5,000สิวๆครับ
หน้า2,500
หน้า2,500
ก็เกือบหมื่นไม่เป็นไรชิวๆ
ทรงผมนมหน้าทั้งหมดเบ็ดเสร็จเท่าไหร่ฮะ
7,500
7,500นะครับเบิกที่บอสได้เลย โอเคแล้วกันนะขอบคุณสำหรับซอสด้วยนะครับก็ หลายๆเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์เสี่ยบอย นะฮะนี่คือ
ครับผม
เสี่ยบอยนะกำลังโด่งดัง
งงมากครับผมวันนี้ถูกหลอกมาฮะ
งงมาก นะฮะหลอก
ถูกหลอกมาครับผม
ถูกหลอกมาเหรอแหมแต่รู้สึกว่าชำนาญทางมากเลยนะครับ
ครับผม ครับโดนเมียด่าด้วยฮะ
น้ำตาจะไหลนะฮะ
ใช่ครับผม
เดี๋ยววันนี้นั่งปาร์ตี้กันยาวๆเลยนะครับไม่ต้องรีบกลับนะ
งง งงมากครับปาร์ตี้สุดหรู
ไหนๆเมียก็ด่าแล้วก็ให้มันด่าต่อไปครับ
ปาร์ตี้สุดหรูงงมากครับ
สุดรู้ฮะ
อันนี้ทุ่งนาก็คัก
อ้าวไม่นั่งเหรอสัมภาษณ์หน่อยครับ
ไม่คะ
ไอ้เงินแนวทางเนี่ยเดโมโมเงินแนวรู้เลย
ขอเป็นภาษากลางได้ไหมคะ
ภาษากลางก็วันนี้ที่มาดินเนอร์มีความรู้สึกไงกับ
ค่ะภาษาไทยภาษาไทยอะ
ในค่ำคืนนี้ครับ
รู้สึกแปลกๆรู้สึกแปลกๆตั้งแต่แรกแล้วค่ะ
รู้สึกแปลกเนาะ กะว่าดินเนอร์หรูนี่ต้องมีโรงแรมสระว่ายน้ำสนามเทนนิสฟิตเนสเนาะแต่ตอนนี้มีอะไร
ใช่ ใช่ มันก็มีนะคะมีน้ำนะ
มีน้ำแล้วลงไปเล่นไหมครับ
มีน้ำ อ๋อตอนนี้คงไม่ไหวนะ
เนาะแม่นางเฮียนะฮะคนนี้คือแม่นางเฮียชื่อจริงเฮียตึงปีนะฮะ
แม่นางเฮีย
แต่
เฮีย อ่ะเดี๋ยวมาสัมภาษณ์อีกหนึ่งท่านนะครับน้องชมพู่ล่าสุดไปศัลยกรรมมานะครับก็อาจจะกินอะไร
ทำปากค่ะ
ค่อยได้ไม่มากนะครับ เมื่อก่อนนี้นี่จะทำปากนกแก้วนะฮะเมื่อก่อนเป็นคนปากหมานะครับ
พ่อใหญ่นี่
ไปว่าเนี่ยเป็นไงฮะมาช้าเนื่องจากอะไรฮะ
เนื่องจากว่าแต่งตัวช้ากว่าเพื่อน
แต่งตัวช้าหน้าใหญ่ เป็นคนหน้าใหญ่นะ
<laughs> แต่งตัวไม่ทันค่ะ
บ้านอยู่ไหนครับ
บ้านอยู่นี่แหละค่ะ
บ้านอยู่นี่ทำไมมาช้านะครับ
ใช่ค่ะก็แต่งตัวจากในเมืองมาค่ะ
อ๋อแต่งตัวจากในเมืองเนาะ
ค่ะ ขับรถตามเพื่อนมาใช่ค่ะ
ตอนนี้ทำงานอะไรอยู่ครับ
ก็ทำงานบริษัท KINGMEMBER ค่ะ
อ๋อ King Member เหรอฮะฝากสินค้าอะไรไว้ไหมครับ
ก็ฝากด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ อยากผลิตแบรนด์นะคะ มีแบรนด์เป็นของตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าลดน้ำหนักคอลลาเจนนะคะ
โอเค
ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ โอ้ยจบแล้วค่ะ
อ้าวจบแล้วเหรอครับ ผมนึกว่ายาวผมนอนรอเลย อ่ะ
ค่ะ
โอเค ขอบคุณด้วยนะครับน้องชมพู่แล้วก็น้องเฮียตึงปีนะครับ โอ้ ทำอะไร แต่กูไม่อยากแดกปลาวะกูอยากกินปลา
อยากกินปลาเดี๋ยวกูจัดให้
มึงไหวเปล่า
ไหว
ไอสัตว์เดี๋ยวมึงรวยกูเลย เฮ้ยแม่งเขาไม่ได้ทำงานมึงดู
โอ้สุดยอด
โอ้ไม่มึงดูแล้วมึงศึกษาไอสัตว์
มึงเมาหรือเปล่าวะ ไอ้ดอตุงปั๊กก็อยากกินปลาครับมาสูบน้ำต่อไป
ไปลุย มันมีหิน
ไหนล่ะกล้องไหนวะ
เล่นตรงไหน
ไหนปลาไหนปลาวะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย
ปลาวะ
เฮ้ยดูนี่มึงดูแล้วศึกษามึงดู มันง่ายจังวะมันง่ายจังวะ นี่
นี่
เฮ้ยได้แล้วตัวหนึ่ง เฮ้ยไม่ดิ้นเลยวะ เฮ้ยนี่ไง เฮ้ยนี่อันตัวนี้ สำหรับค่ำคืนนี้นะฮะปาร์ตี้ดินเนอร์หรูนะฮะราตรีชุดทองนะฮะวันนี้ก็ขอบคุณกับทุกท่านที่รับชมนะฮะวันนี้พวกเราก็ได้มาลงสระไอ้เหี้ยจับปลาแม่งตัวใหญ่เลย
แล้วปลาช่อนไปไหนวะ
เหมือนซื้อมาเลยสัตว์ โอเคขอบคุณกับทุกท่านด้วยแล้วกันนะเจอกันใหม่ EP หน้าแล้วกันนะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเว้ย